สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับเกม The Sims สี่ ภาคอะไรนะ Island Living ครับผมอืมเดี๋ยวเราจะไปเล่นภาคนางเงือกกันนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้อัดไปเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับผมวะมาเล่นกันดีกว่านะครับ โอ้โหแล้วดูคนคาน้อง <laughs> ไม่ไหวนะครับเนี่ยต้องไปโกนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาน้องเขาไปโกนขนก่อนที่จะพาน้องไปย้ายบ้านนะครับผม วันนี้ตัวที่เราจะเล่นก็เป็นน้องมณีนะครับผม เพราะว่าน้องมณีเขาไม่ได้เป็น อ่าสปีชีส์อะไรเลยครับผม นอกจากเป็นคนปกตินะครับผม คนอื่นเขาเป็นมนุษย์หมาป่ากันนะครับผม อ้าวละ คนเนี้ยน่าจะตอบโจทย์อยู่นะครับผมสำหรับที่จะเป็นนางเงือกนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาไปโกนขนก่อนจังหวะนี้นะครับผม ไปครับ ขนยาวมาก <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว ไปโกนขนครับ โอเค เดี๋ยวตัวที่เราจะพาน้องไปย้ายบ้านแล้วนะครับผม
Room.
ก็จะมีเอายี่นี่ไปด้วยดีกว่านะครับผม น้องป๊อปปี้นะครับผม สักสองคนก็น่าจะดีอยู่ โอเค เรามากดเลือกที่โทรศัพท์ก่อนละกันนะครับ อืม การเดินทาง แล้วก็เลือก แยกครัวออกจากครัวเรือนและย้ายนะครับผม มาแล้วทุกคน เจอกัน ฉันขอตังค์ไว้ด้วยแล้วกันนะ ตังค์ไว้พออ่ะ ฉันขอสัก เอ่อ เธอมีประมาณเก้าล้านใช่ไหม ฉันขอสักสองล้านแล้วกัน เผื่อไว้ทำบ้านนะคะ เอาหลานเธอไปด้วย มา ไปครับ ได้เวลาไปภาคนางเงือกกัน นะครับผม เดี๋ยวจะให้น้องมานีนี่แหละเป็นนางเงือกนะฮะ กำลังดีเลย มาแล้ว ย้ายกันนะครับผม ไปที่เกาะนี่แหละครับผม สุรานี่ โอเค เลือกบ้านก่อน บ้านนี้ก็ติดริมทะเลทุกที่นะครับผม เอาจริงๆ เอาที่ไหนดีนะ คุณคิดว่าไงครับผม แถวนี้ไหม มันแบบ ติดที่นี่ด้วยครับผม หลายจุดเลย อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าไม่ชอบบ้านก็ค่อยเปลี่ยนรีโนเวทใหม่ได้ โอเค มีเฟอร์นิเจอร์ฮะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน นะครับผม อืม มาแล้วครับ เย้ มา เลือกเลยครับคุณน้อง อยากนอนตรงไหนคะ เตียงนั้นเนี่ยค่ะ มีแค่เตียงเดียวเองอ่ะ ไม่มีเตียงแบบเตียงอื่นบ้างอ่ะพี่สาว เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะ งั้นเราแยกกันนอนก่อนละกันเนาะ เราใช้คนละเตียงก่อนละกันเนาะ ถึงเราจะเป็นญาติพี่น้องด้วยกัน แต่ก็นอนด้วยกันไม่ได้นะครับผม นอกจากต้องเป็นแบบเพื่อนสนิทเท่านั้นเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่จัดการให้เรื่องเตียงเนี่ย เตียงนี้ฉันไม่ชอบเลย ฉันต้องเป็นเตียงแบบใหญ่ๆค่ะ สีไหนดีนะ สีชมพูแล้วกัน นี่ สวยงามตามท้องตลาด คอนเซ็ปต์เสื้อของเราเข้ากันดีแท้ ปะไปนอนกันค่ะ โหคุณ <laughs> คุณพี่มณีนี่กล้ามเป็นมัดๆมากเลย มาค่ะนอนกัน อยู่ดีนอนได้กันป่ะไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ถ้างั้นต้องตีเป็นสนิทเป็นเพื่อนก่อน จริงๆให้น้องป๊อปปี้เขานอนพื้นก็ได้นะ น้องนอนไหนก็ได้น้องเป็นหมาป่านะผมน้องไม่ซีเรียส น้องยังโกรธอยู่เลยอะ ลำบากแท้โอเคไว้คุยกันใหม่นะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ชาต้องไปเรียนนะคะลูกนะ เออปล่อยน้องไปนะครับผม ส่วนเราก็ขออนุญาตนอนนะครับผมนอนก่อนไม่ไหวแล้วดูซิที่นี่โอ้มีตะข่ายจับปลานะผม อยากจะเป็นชาวประมงเหลือเกินนะเนี่ย ตั้งกับดักปลาแล้วก็ตั้งโดยใช้เหยื่อเหยื่ออะไรก็ได้กองขยะก็ใช้ได้งั้นเหรอเนี่ยน่าสนใจนะฮะ อ่าเตือนเตือนทุกคนตื่นได้แล้วค่ะไป เดี๋ยวเราจะไปเป็นนางเงือกกันนะคะน้องวันนี้ ก่อนที่เราจะเป็นนางเงือก ถ้าเราไม่ได้สร้างตัวละครใหม่ก็อาจจะใช้วิธีอื่นนะครับผมโดยการไปไปเก็บสาลงสาหร่ายครับผม
Helexi Visa Gulimo.
แต่ถ้าเราแต้มมีพอก็แลกได้นะ แต้มปณิธานนะครับผม เนี่ย เราแลกได้นะใช้แค่เท่าไหร่เองครับผม ใช้แค่ห้าร้อยเองนะครับผมอืมหรือถ้าไม่แลกแต้มก็ไปอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับผม มันจะมีที่สำหรับไปหาไอ้นี่อยู่สาหร่ายครับผม สาหร่ายสำหรับนางเงือกนะเออก็เดี๋ยวเราจะว้าไปแล้วกันนะครับผม ส่วนน้องป๊อปปี้ก็อยู่แถวนี้ไป ไปครับ นี่แหละครับผม เราต้องมาแถวนี้เนาะเออมันจะมีถ้ำอยู่นะฮะ ไปครับเอามาแล้ว สวัสดีสาวๆหนุ่มๆมีใครอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย มีใครอยู่เลยนะโอเคนี่ครับออกขวามือนี่เราก็จะเจอถ้ำเลยนะครับผมเข้าไปกันได้เลยต้องกดไปที่สำรวจนะฮะ อันนี้ก็จะมีโอกาสได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะอือฮึ แล้วแต่โชคเลยนะ มาเข้าไปครับเป็นไงบ้างน้อง ออกมาได้หรือเปล่า ไม่ใช่โดนคาเคนจับทำอะไรไม่ดีแล้วนะลูกนะ โอเคเดี๋ยวที่ได้ไอเทมมาหรือเปล่า ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรนะแต่ผมมีแล้วนะครับผม สาหร่ายทะเล โอเค กินมันเลยแล้วกันอันนี้ผมมีสำรองไว้แล้วนะครับผม เอาละกินกันก่อนแล้วกัน อืมรู้สึกสดชื่นโอเคเราต้องไปที่แหล่งน้ำนะครับผมไปว่ายน้ำนะ เพื่อที่เราจะได้เป็นนางเงือกนะครับผม อ่าต้องว่ายอะไรก็ได้อะว่ายไปรอบๆก็ได้ไปฮะ อันนี้บัฟมันจะอยู่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ไป let's go ไปกันเลยครับ จะเป็นนางเงือกแล้ว ว้าวนี่ครับผมเปลี่ยนไปเลยครับผมลงหน้าปุ๊บ ว้าว สวยมาก มาถึงก็ว่าแบบปลาเลยครับผม เก่งเกินไปแล้วนะ ไม่ใช่ครั้งแรกแท้ๆ แม่มณี เอาว่ายไปแล้ว ว่ายไปไหนก็ไม่แล้ว <laughs> ว่ายไปแล้วรอบไปจริงนะครับผม โอเค ไหนดูดิว่านางเงือกของฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง สามารถเรียกพายุฝนก็ได้ ใช้ความชุ่มชื้น เจ็ดสิบห้า เรียกพายุฟ้าคะนอง ใช้ความชุ่มชื้น เจ็ดสิบห้า เหมือนกัน แล้วก็เรียกสภาพอากาศท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผม อันนี้ยังแจ่มใสอยู่ก็ไม่จำเป็นนะฮะ อาบแดดได้นอนได้ในน้ำ เรียกโลมาสีฟ้ามาได้ ต้องใช้ความชุ่มชื้นที่ สามสิบ เรียกโลมาแล้วกันนะครับ อ่ะ หยุดว่ายก่อนแม่สาวน้อย กล้ามหน้าท้องแบบแน่นมากครับ อ่ะ หยุดก่อน หยุดว่ายก่อน เรียกโลมาก่อน น้องโลมาสีฟ้าว่าไง ขอให้พ้นน้ำใสได้ด้วยนะ อืม คุยไปเรื่อยครับผม คุยกับน้องโลมา อุ้ย ยีนี่ อ่า
Momara.
แล้วก็ให้เหยื่อมันกินซะหน่อยแล้วกันนะครับผม
So Suli Flanki.
ต้องคุยกับมันไปเรื่อยๆนะ นี่เราก็ติดสนิทกันแบบ เพิ่งเจอกันได้ไม่นานก็สนิทกันเลยนะครับผม แล้วก็มีเน่ด้วย อ่า ขอท่าพิเศษ มีกระโดด มีเต้น ค่าสิ่งของมาให้ แล้วก็จูบ เอาเป็นค่าสิ่งของมาให้แล้วกันนะ น้องไปไหนละ น้องโลมาสีฟ้าไปไหนแล้วคะลูก
Solowamba. Yoshini Palinga.
อ่ะคุยกับใครอะ เดี๋ยว ไหนปลา มีแต่เสียง เดี๋ยวน้องคงน่าจะมาสักพักนะ รอสักแป๊บหนึ่ง เราฉี่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ไหวละ ฉี่ลงมาสมุทร เอาฉี่ได้ก็ฉี่สิครับ รออะไรล่ะคะ ปวดแล้วค่ะ ไม่มีใครเห็นนะคะ ฉี่แล้วค่ะ โอ้ ฉี่ไวมาก
Perks.
หาอะไรกินสักหน่อยดีกว่านะนี่ น้ำ <laughs> ดื่มน้ำอารมณ์ในในแม่น้ำ
Hannah Bit.
อุ้ย มีเรือประมงด้วยแก อุ้ย นางเงือกคนอื่นนี่นา สวัสดีค่ะ เจอคนอื่นด้วย ว้าว เรียกแพนชั่น อ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่าก่อน ตอนนี้เราไปหาปลากินก่อนแล้วกันนะฮะ ปลามาแล้วจ้า หิวข้าวจังเลย หาอะไรกินกันดีกว่าเนาะ เปิดตู้เย็นเลยครับ อ่า ทำอาหารกินเองดีกว่านะครับผม เปิดแป๊บ เปิดแป๊บ อืม มีอะไรน่ากินบ้าง เมนูใหม่ๆของภาคนางเงือก นี่ไง อันนี้แต่นี้ เออ หม้อไฟกบเดือดปุดๆนะผม การต้มช้าๆจะค่อยๆจบชะตาชีวิตของเรากบป่าบ้วนน้ำ โอ้โห กินกบงั้นเหรอ น่าอร่อยดีนะ เดี๋ยวขอดูเมนูอื่นแป๊บ มันบดเกี่ยวกับแบบวะ ไม่รู้ดิ แต่เห็นแล้วนะ เห็นแค่เมนูเดียวนะผม เอาเป็นหม้อไฟกบแบบเดือดปุดๆไปเลยนะฮะ ไปกินอันนี้กันนะ กินกบเดือดปุดๆ เดี๋ยวสิ อุปกรณ์ใส่ที่หม้อ อืม แล้วก็พอไปย่างค่ะ นี่ไง นี่ คนๆให้เข้ากัน อืม ไหนกบวะ ไม่เห็นกบเลย <laughs> นึกว่าทำสปาเกตตี้เดี๋ยวเนี่ย ทำทรงทำซอสอะไรก็ว่ากันไป เอาล่ะ แล้วเราเข้าอยากกินแล้วเนี่ย ฉันยังไม่เห็นกบเลยเนี่ย กบคงน่าจะเหลวเข้าไปในนี้แล้วมั้งเนี่ย โห น่ากินมาก กบแบบเดือดปุดๆ นี่คือนกกบสินะ โอ้โห ภาพนี่แตกละเอียดเลยครับผม ดูแล้วน่าจะเป็นขากบนะ เอาล่ะ กินก่อนแล้วกัน ไม่รอช้าแล้ว ที่เหลือก็เก็บไว้ในตู้เย็นต่อแล้วกันนะครับผม หิวแล้ว ไม่รอแล้วนะ
Ooh, menu.
อืม อร่อยจริงเชียว อ้าว น้องป๊อปปี้กลับมาแล้ว น้องป๊อปปี้หิวข้าวหรือยังคะลูก หิวแล้วก็ไปกินข้าวนะคะ อยู่ในตู้เย็นเนอะ นี่เลย อืม รสชาติแบบอูมามิมากๆเลย กินเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างจานกันด้วยนะครับ เออ ผมดูหางานใหม่หน่อยดีกว่าครับผม งานนี้งานเก่าละ มาภาคใหม่ก็ต้องมีงานใหม่ๆนะครับ ไปกดที่มือถือก่อนเลยนะฮะ แล้วก็เลือกไปที่การหางานนี่ ธุรกิจ หางานใหม่ฮะ นี่ก็กินอร่อยจังเลยง่ำง่ำง่ำเนี่ย ลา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  เอาละ ไหนดูสิ งานสลับภาคนางเงือกก็จะเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติครับผม อืม ทำวันจันทร์แล้วก็หยุดวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์หยุดวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะครับ มีงานอะไรอีกไหม มีชาวประมงด้วย โอ้ผ่อนคลายที่ริมน้ำแล้วให้ปลาทั้งหลายเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ เพราะเมื่อคุณเป็นชาวประมงแล้ว สิ่งที่คุณต้องคำนึกถึงก็มีเพียงว่าคุณจะจับพวกมันได้อย่างไรนะครับ หรือจะเป็นชีพบาลนะผม
ชีพบาน
โอเค เขาเรียกว่าชีพบานนะ โอเค เข้าใจละ ขอโทษที <laughs> เขาเรียกอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย ครีมกันแดดนกหวีดและฉลามในบางทีคือทุกอย่างในชีวิตในแต่ละวันของชีพบาล รักในการว่ายน้ำความปลอดภัยและการตะคอกใส่เด็กจอมวายวายที่พยายามทำให้เพื่อนจมน้ำใช่ไหม และนี่แหละคืองานพิเศษที่ใช่ที่ใช่สำหรับคุณนะผม โอ้ น่าสนใจ หรือจะเป็นนักดำน้ำดีล่ะ อาชีพเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆ คว้าหน้ากากดำน้ำของคุณแล้วไปลุยงานกัน เป็นนักดำน้ำล้วนเกี่ยวกับการสำรวจส่วนลึกของพื้นมหาสมุทรนะครับผม อืม มีประมาณสี่งานเลย ถือว่าเยอะอยู่นะครับเนี่ย เออ นักอนุรักษ์ตกปลา ชีพบาล ดำน้ำ โอ้โห แจ่มไปหมดเลย เป็นอะไรดีวะแก เป็นชีพบาลแล้วกันครับผม นี่เลือกเวลาได้ด้วยนะ ว่าจะเป็นจอนช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะครับผม จังหวะนี้เราต้องเป็นช่วงเช้านะครับผม ประมาณแปดโมงถึงเที่ยงนะฮะ ก็ประมาณหกสิบแปดบาทต่อชั่วโมงได้ โอเค ใช่
Dub my blood.
เห็นงานแล้วครับ เข้าร่วมเรียบร้อย ส่วนงานน่าจะได้ทำอีกทีพรุ่งนี้นะครับผม อันนี้ก็ เลยเวลามาเยอะแล้วนะฮะ โอเค โอ้ยกินกบไปแล้วก็รู้สึก ความคล่องตัวเยี่ยงสัตว์ กระเทือนน้ำกระเทือนบกครับผม ว้าว กินแล้วรู้สึกอยากเป็นกบเลยนะ <laughs> น่าอร่อย โอเค เราว่าไว้ไปว่ายน้ำอะไรเล่นดีกว่านะครับผม ไปแล้วนางเงือกอย่างฉันต้องว่ายค่ะ เอ้า แล้วหาพวกเธอไปไหนอะแม่สาวน้อยไปคุณจะเป็นนางเงือกไม่ใช่หรอ แล้วทำไมฉันไม่ไปเป็นนางเงือกทีวะเมื่อกี้ก็เป็นนี่หว่าตอนแรกอะ กินสาหร่ายมาก่อน ทำไมกันนะ มีใครบอกได้ไหมฮะ อ่ะกินไปแล้วลงน้ำต่อหรือว่าผมควรจะอยู่ในน้ำตลอดเหรอใช่ไหมหรือยังไง มีใครช่วยบอกเหตุผลได้ไหมว่าเป็นยังไง <laughs> อยากเป็นนางเงือกแล้วแบบนางเงือกแบบถาวรน่ะไม่ใช่แบบนางเงือกแบบช่วงคราวอะไรเงี้ยนะโอเคขออนุญาตเล่นกันน้องก่อนแล้วกันนะฮะ ดำน้ำแถวนี้ โอ้วันนี้ไม่ชีลีดเดอร์ว่ะแกเอาล่ะเรียกโรมามาใหม่ดีกว่า น้องโรมา ว่าไง
Yanaloa!
ให้ปลาซะหน่อย
Mamara!
แล้วก็ขอท่าพิเศษ ไปฆ่าสิ่งของมาให้หน่อยสิ
Wemba!
จะอยากได้ของสิ่งของน่ะ อะไรก็ได้เข้าใจไหมอ่ะนี่
Orca! Oh!
ถือว่าเป็นรางวัลก้อยก่อนแล้วกันนะ ชอบไหมชอบไหมชอบนะโอเค
Geshla. Iluatu.
แล้วไปหาของมาให้ฉันเข้าใจไหม
Mamara. Nula!
ไปเลยไปเลย อะไรของแกเนี่ยฉันให้แกไปหาของมาให้นะ
Barui! Oh.
อ้อนจังเลยนะแกเนี่ย
Jilana Planui.
ไหนลองมาจูบสักทีดิ
Narshi.
ไอปลาตัวนี้มันแสนรู้จริงเลยนะ
Oh.
จะเกินมากไปแล้วนะอ่ะจูบนี่โหจูบได้น่ารักจริงๆ
Ma. Agama. Mamara.
เอาละไปคาบสิ่งของมาให้ฉันหน่อยสิ
Sulsuli Flankini. Yes, Mamara.
ไปแล้วเข้า เอ๊ดีมาก กว่าจะคำคำสั่งให้ได้นะดูสิน้องให้อะไรมา
Pisi. Mara.
เก่งมากเด็กดี
<laughs>
เก่งมากเก่งมากค่ะลูก
Flunky.
เดี๋ยวได้รับสู่ละแวกบ้านนะ
Grissy.
อ่ะมีเพื่อนมาหามันนี้ได้อะไรมาจากน้องโลมาตัวนั้นด้วยนะ
Oh, Barui.
ไหนไหนได้อะไร
Oh.
เดี๋ยวได้โอ้มาเอากล้องมาให้เหรอเนี่ยกล้องกูก็มีอยู่แล้วไอ้เว้ย ขอบใจนะเดี๋ยวฉันไปหาเพื่อนๆก่อนเฮ้ยเพื่อนสาวมาหานะฮะ ใครมาหาบ้านเนี่ยใครเนี่ย ลีอาแล้วก็มีใครเนี่ย มีมิเชลนะครับผมโอเค งั้นให้เป็นหน้าที่ของคุณน้องสาวนะครับผมต้อนรับเข้าบ้านก่อนนะครับมาครับเชิญเข้ามาครับ มาค่ะทุกคนเพื่อนบ้านใหม่ใช่นะคะ เชิญค่ะบ้านสวยไหมคะที่รักสวยมากๆเลยลูกนี่เป็นคนแถวนี้หรือเปล่าคะหนู เพิ่งเข้ามาอยู่ค่ะโอเค
Parsagop Rabe. <laughs> Varanoi.
ถ้ามีอะไรแล้วก็พอจะแนะนำให้ได้นะคะลูกนะโอเคค่ะอ่ะเชิญเข้ามาก่อนค่ะลูก
Hakyoin Limla?
มาค่ะทุกคนเข้ามาก่อนค่ะหิวข้าวก็กินได้นะพอดีมีกบเดือดปุดๆอยู่ในตู้เย็นนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
Kimbaya.
แหมพูดถึงปุ๊บมากินปั๊บเลยนะเนี่ยอีนี่ <laughs> โอเคกลับไปดูแลทางนู้นดีกว่าน้องมณีนะผม เป็นยังไงบ้างครับผม วิ มีนางเงือกว่าเป็นเพื่อนด้วยล่ะอุ้ยอย่าบอกนะว่าอีนี่ก็เป็นนางเงือกเหมือนกันน่ะโอ้ มิเชลเธอก็เป็นเหมือนกันสินะ ขอบคุณนะ อย่างนี้ต้องไปคุยเป็นเพื่อนหน่อยละหวัดดีเธอมิเชล หวัดดีทำอะไรอยู่หรอ ก็นอนเล่นแถวนี้อ่ะอืมไม่บอกนะว่าเขามันกล้าอย่างเนี้ย <laughs> หวัดดีค่ะ จีบเจอปกติได้นางเงือก มีเสกภัยมหาสมุทรจุมพิษแห่งนางเงือกเหรอ แล้วก็บทขับกรแห่งไซเรนว้าว สร้างแรงบันดาลใจสร้างเสน่หา สร้างยามราตรี สร้างทะเลอีเจียด้วยเหรอว้าว เอาไงดีวะ ภัยมหาสมุทรจะเป็นยังไงอยากลองจังเลย ลองเป็นภัยมหาสมุทรแล้วกันสักอย่างหนึ่ง
Uza Chuva. Ah, Fricagene.
ไหนลองดูซิ skill ของนางเงือก
Kiss
ภัยมหาสมุทร
maybe.
ว้าวการร้องเพลงนี่มันอะไรกัน
Oh,
อุ้ย ไม่ขอจะเท่าไรเลยนะครับเนี่ย เพลงของไซเรน นี่คือร้องเพลงแล้วเซนนะเนี่ย
Uh, oh.
อู้เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยน้ำดำๆอ๋อมิเชลฉันไม่ได้ตั้งใจฉันฉันแค่อยากร้องเฉยๆอะ นาง <laughs> โดนคาเคนแม่งจับลงไป
Valsopi.
เป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้เธอทำอะไรล่ะ
Pip of the Zoo.
อ๋อฉันแค่ลอง skill เฉยๆน่ะทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะมันน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้
Zoo, Pliva, Panib.
ขอโทษที โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเรียกคาเคนมานะครับผมลากลงน้ำ อย่างนี้ก็สามารถทำคนตายได้ดิโอเคผมว่าเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่แล้วกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะไปแล้วมาน้องมณี ไว้กลับมาแล้วค่ะเจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายไปละ